แนะนำ10หนังส่วนตัวที่ชอบมากที่อยากให้คุณได้ดูสักครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งส่วนตัวผมชอบเป็นคนที่ชอบดูหนัง horror thriller ไง horror thriller แต่ตอนเด็กโตกับหนัง rom-com นะ โตมากับหนัง rom-com หนังแอคชั่นเนี่ยป๊าดูตามป๊าป๊าเปิดให้ดูแต่หนัง rom-com ก็ชอบหนัง rom-com หนังฮ่องกงหนังแอคชั่นอะไรเงี้ยจะชอบดูแต่ส่วนตัวถ้าโตมาจะ ตั้งแต่ขึ้นป.4 มาไปร้านเช่าหนังก็จะแอบป๊าเช่าหนังพวกหนัง horror thriller มาพวกแบบผีลืมหลุม REC อะไรเงี้ยแบบมันจะมีหนังเรื่องนึงคือซอมบี้ปุ้นปุ้นอ่ะ มันจะมีหนังเรื่องนึงชื่อว่าซอมบี้ปุ้นปุ้นอ่ะซอมบี้พีกัญชาอย่างเงี้ย ก็ชอบเช่าหนังเกรดบีมาดูเป็นคนชอบดูอะไรประมาณนั้นแน่ ทุกวันนี้ก็เลยคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องเลยเพื่อนไม่มีใครดูอะไรแนวนี้เลย ซึ่ง นั่นแหละ เรื่องที่1คือ From Dusk Till Dawn เป็นหนังของผู้กำกับโรเบิร์ต โรดริเกซทำคู่กับเควินติน ทารันติโนหนังมันจะมีความแบ่งเป็นครึ่งเว้ยแบบครึ่งแรกจะเป็นหนัง ไฮปล้นธนาคารคืออันนี้กัน เรื่องย่อมันก็คือ สองพี่น้องมันไปปล้นธนาคารแล้วทีนี้มันไปจับพนักงานธนาคารมาเป็นตัวประกัน ทีนี้เกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นทำให้เราไม่สามารถใช้ตัวประกันตัวเดิมได้แล้วแล้วทีนี้มันก็ไป จับครอบครัวครอบครัวหนึ่งมาเป็นตัวประกันแล้วมันก็ เอาครอบครัวเนี้ย ไปชายแดนเม็กซิโกมันหนีไปชายแดนเม็กซิโกแล้วทีนี้ตรงที่เม็กซิโกที่มันไปถึงอ่ะมันมีบาร์บาร์หนึ่งอยู่ซึ่งบาร์นั้นแม่ง ตอนแรกมันคือบาร์ปกติเป็นบาร์เหล้าปกติเลย สักพักแม่ง กลายเป็นแวมไพร์ กลายเป็นแวมไพร์บาร์นั้นแม่งทั้งบาร์แม่งเป็นแวมไพร์เลยเว้ยแล้วทีเนี้ย หลังจากที่แม่งกลายเป็นแวมไพร์ปุ๊บทุกอย่างแม่งคือวินาศสันตโลมากโคตรมันแนะนำให้ดู ใครที่ชอบหนังแบบแอคชั่นล้างผลาญแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะแต่เรื่องนี้บทดี บทน่าจะได้เควินตินมาเขียนมันเลยดีส่วนแอคชั่นจะเป็นของโรดริเกซทำมั้งหนังมันดูแบบแบ่งเป็น part part อยู่แบบเหมือน part แรกเควินตินทำ part 2คือโรดริเกซทำอะไรเงี้ย คือตอนเด็กไม่รู้ว่ามันคือหนังแวมไพร์เว้ยก็ดูไปเรื่อยๆสักพักเอ้าเหี้ยแม่งมีแวมไพร์เรื่องที่2ก็คือ Planet Terror หรือชื่อไทยโคโยตี้แข้งปืนกลเป็นหนังของโรดริเกซยังอยู่กับโรเบิร์ตโรดริเกซอยู่เหมือนเดิม เรื่องนี้ชอบมากดูเกือบ10รอบแล้ว เรื่องย่อก็คือมีด็อกเตอร์มัน น่าจะทำไวรัสหลุดออกมาไวรัสซอมบี้ไว้ทีเนี้ย มันเกิดซอมบี้ระบาดในเมืองก็หนังเหมือนหนังซอมบี้ทั่วไปมันระบาดมันก็ไปกัดมันระบาดในโรงพยาบาลตอนแรก แล้วทีนี้นางเอกเป็นโคโยตี้ที่ความฝันอยากเป็นตลก และในเรื่องช่วงแรกนางเอกแม่งลาออกเพื่อจะไปเป็นตลกเว้ย คือแบบไอ้เหี้ยเปิดเรื่องมาแม่งก็ปั่นแล้ว จากนั้นนางเอกก็ไปเจอพระเอกเว้ยแล้วทีนี้ ซอมบี้แม่งวิ่งตัดหน้าไม่แน่ใจว่าวิ่งตัดหน้าหรือเปล่าจำไม่ได้น่าจะวิ่งตัดหน้าหรือเดินตัดหน้านี่แหละ รถทำให้รถคว่ำแล้วทีนี้นางเอกก็โดนซอมบี้ อุบัติเหตุซอมบี้ลากขาไปกินพอนางเอกขาขาดปุ๊บ ช่วงแรกแม่งพระเอกเอาไม้มาเสียบขาเดินเอาไม้อะขาโต๊ะอะมาเสียบขานางเอกเว้ย แล้วก็เดิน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 สักพักหลังจาก นั้นครึ่งเรื่อง เลยครึ่งเรื่องไปแล้วพระเอกแม่งเอาปืนมาต่อขานางเอก และยังสงสัยอยู่ว่ามันยิงยังไงวะ คือหนังเรื่องนี้ไม่ต้องไปสนอย่างเดียวว่าแม่งโคตรมันใครที่ชอบหนังซอมบี้ยิงกันแบบมันมะแบบใครที่ชอบหนังซอมบี้ที่ยิงกันเลือดสาดไม่สนใจอะไรแล้วยิงอย่างเดียวหนังเรื่องนี้แม่งโคตรแหวะโคตรยิงแบบโหโคตรถูกใจเฮีย ตอนที่กูโตมากับหนังนี่วะ ดูหนังเรื่องนี้ตอนแรกอะประมาณ10ขวบ10 11ขวบเรื่องเนี้ยแต่หนังมันก็ตั้งแต่2007แล้วตอนนั้นมาดูมันก็ยุคหลังแล้วล่ะ แต่รู้สึกโคตรมันไอ้เหี้ยหนังเรื่องนี้หนังซอมบี้ที่โคตรมัน แนะนำให้ดู เรื่องที่3ก็คือ Evil Dead ภาคแรก หรือชื่อไทยผีอมตะ คือเรื่องย่อคือมันจะมีกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งเว้ยกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งประมาณ5คนมั้งจำไม่ได้ละ 5-6 คน ไปที่กระท่อมกลางป่าแล้วทีนี้กระท่อมกลางป่านั่นน่ะข้างล่างมันจะมีเครื่องบันทึกเทป แผ่นเสียงเนี่ยน่าจะเทปมั้งเทปอยู่ข้างล่างแล้วทีนี้แม่งเอามาเปิดปุ๊บปลุกผีขึ้นมา แล้วทีนี้ก็วินาศสันตโล เละคือเรื่องนี้เละเละภาคแรกแอสวิลเลียมยังไม่ตัดแขนตัวเองอ่ะบอกไว้ก่อน คือ เละมากหนังเรื่องนี้คือแบบ ชอบดูครั้งแรกคือชอบเลยเป็นหนังครู เป็นหนังครูของตัวเองเรื่องนึงเป็นหนังครูเป็นหนังที่ดูบ่อยดูเพื่อศึกษาว่าเฮียเขาทำยังไงว่าเป็นหนังที่แบบ craft scene มีการคิดค้น craft scene เกิดขึ้นก็คือการใช้กล้องอ่ะ เป็นเหมือนสายตาปีศาจอ่ะ Devil Eye อ่ะตั้งกล้องแล้วคือเทคนิคก็คือ ตากล้องคนนึงขาแข็งๆหน่อยวิ่ง เราไม่สามารถใช้อุปกรณ์อื่นที่จะไป dolly วิ่งตามได้คืองบมันน้อยเราไม่สามารถ dolly แล้วก็ไปได้ เรื่องนี้แม่งสุดยอดจริง เรื่องงบและคือเรื่องความสยองคือสุดๆถ้ามาดูยุคนี้แล้วก็น่าจะสยองอยู่นะถ้าภาคเนี้ยนะ มาดูยุคนี้แล้วน่าจะสยองอยู่เพราะว่าเลือดในเรื่องเนี่ยมันแทบไม่เป็นสีแดงมันจะเป็นสีเขียวเว้ย เพราะว่าเขากลัวไม่ผ่านเซ็นเซอร์ พอหลังจากภาคเนี้ยเลือดมันก็จะแดงแดงฉาดเลย คือแบบชอบเรื่องนี้มาก ก็แบบมีเทคนิคหลายอย่างที่อยากจะพูดเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเผื่อถ้าขยันจะทำคลิป10 fact 10 อย่างของ Evil Dead แล้วกันถ้าขยันนะใครอยากดูก็ กินได้เพราะว่าหนังเรื่องนี้ชอบมากเป็นหนัง cool เป็นหนังที่อยากให้ทุกคนดูคือ รอบตัวเพื่อนนะถ้าใครชอบดูหนัง horror ก็จะแบบ ไปดู Evil Dead โยน Evil Dead ให้เพื่อนดูหมดรอบตัว เรื่องที่4ก็คือพักจากหนัง horror มาดูหนังตลกบ้างก็คืออาคันตุกะปวดโลกหรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Meet Dave หรือผมจะเรียกว่าเดฟหมิงฉาง เรื่องย่อมันคือมนุษย์ต่างดาวตัวจิ๋วตัวแค่เนี้ยตัวประมาณเนี้ยมนุษย์ต่างดาวอ่ะ ขับยานมาเป็นโลกมาที่โลกซึ่งยานอ่ะมันคือคนเว้ยคือคน ยานมันจะตัวหน้าตาเหมือนกับกัปตันของยานเลย แล้วก็มันตั้งชื่อเต็มว่าเดฟหมิงฉาง ซึ่งที่มันมาโลกก็คือมันหาทางช่วยดาวบ้านเกิดตัวเองแล้วทีนี้ความวายป่วงคือไอตาเดฟเนี่ยไอตากัปตันเนี่ยเดฟหมิงฉางเนี่ย ดันไปหลงรักมนุษย์ ซึ่งมนุษย์มีลูกเป็นคุณแม่ลูกติด คนหนึ่งแล้วทีนี้ไอ้มุกแรกที่ดูแล้วหาก็คือ มุกร้องเพลง BG อ่ะแบบคุณเคยดูคอนเสิร์ต BG ไหมแล้วมันก็ร้อง เพลงอะไรวะ Stay Alive นั่นแหละ ใครที่ชอบดูแบบหนังแบบ movie holiday อะไรเงี้ย movie วันหยุดอะหนังดูวันหยุดตอนเย็นๆมาเครียดๆเปิดหนังดูเรื่องนี้แนะนำเลยอาคันตุกะปวดโลกพิมพ์ไป Meet Dave อาคันตุกะปวดโลก คือเป็นคนพูดไม่เก่ง พยายามอยากพูดเก่งอยู่แต่ปกติก็ไม่มีเพื่อนคุย ก็เลยต้องมาอัดคลิปคุยอย่างนี้เพื่อนน้อยเพื่อนไม่คบเพื่อนไปมีแฟน นั่นแหละ ก็คืออยากให้ลองไปดูเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตที่ดูเพราะว่าตอนนั้นแม่ซื้อมาให้ เรื่องนี้ดูครั้งแรกเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตที่แบบ ดูเลย ไม่นับบุปผาราตรีที่ป้าซื้อมา จะบอกหนังเรื่องแรกที่ดูบุปผาราตรีก็ได้มั้งแต่เรื่องนี้เป็นหนังที่แบบเป็นหนังของตัวเองอ่ะคือแม่ซื้อมาให้ตัวเองเป็นแบบแผ่นของตัวเองเลยอ่ะแล้วดู ชอบมากเรื่องนี้ดูแล้วดูอีกตั้งชื่อเรื่องว่าเดฟหมิงฉาง ดูกับน้องสองคนสนุกมาก เรื่องที่5เล็กหรือ REC เป็นหนัง found footage เป็นสไตล์เป็น found footage ใช่มันคือ found footage ที่ นำเสนอคือการถ่ายรายการเว้ยนำเสนอมาในวิธีคือการถ่ายรายการคือตัวนางเอกเป็นพิธีกรรายการรายการหนึ่งไปถ่ายพวกทีมกู้ภัยดับเพลิง ชีวิตประจำวันว่าวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วทีนี้มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งในตึก เกิดขึ้น เหตุการณ์ก็คือมีคุณป้าคนหนึ่งป่วยอยู่ข้างบน ลงมาไม่ได้หรือว่าหรือตายเนี่ยไม่แน่ใจ แล้วทีนี้มันก็เข้าไปในตึกปุ๊บไปปุ๊บ ออกไม่ได้ ซึ่ง ตัวคนในตึกอ่ะถูกกักให้อยู่ในตึกให้ออกไม่ได้คือถ้าออกมามึงโดนยิง ตำรวจล้อมไว้หมดอ่ะตำรวจทหารข้างนอกแม่งล้อมไว้หมดเลย แล้วคือหนังแม่งบิ้ว อึดอัดกดดันมากคือมันไม่ได้น่ากลัวเว้ยแต่มันบิ้วดีเป็นหนัง found footage คือมันเป็นแทนมุมมองเราอ่ะคือเหมือนเราใช้กล้องถ่ายมันถ่าย vlog อ่ะ พูดง่ายๆมันถ่าย vlog ใน เหมือนถ่าย vlog ในยุคเนี้ย แล้วทีนี้คือมันบิ้วได้อึดอัดกดดันมาก คือลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นแล้วลุ้นอีกแม่งมีเด็กคนหนึ่ง น่าจะเห็น มีมตามเพจ ไอเนี้ยเพจรีวิวหนังแนะนำหนังอยู่อ่ะเด็กคนหนึ่งลูกฉันเป็นแค่ทอนซิลอักเสบทอนซิลมั้ยล่ะก็คือตอนจบแบบตัดชึบอ่ะ จบแบบละครไทยไปแนะนำให้ดูเรื่องนี้ถ้าใครที่ชอบ อย่างหนึ่งก็คือถ้าใครไม่ชอบดูหนัง found footage อ่ะไม่ดูแบบแค่คลิปวิ่งอ่ะแค่คลิปวิ่งแค่เนี้ย ถ่ายคลิปวิ่งแล้วเรามาดูอ่ะก็แค่เขาปวดหัวแล้วก็คือไม่แนะนำอาจจะเป็นหนังเฉพาะกลุ่มนิดนึงแต่ อยากแนะนำให้ดูสักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะเปลี่ยนใจผมก็ดูเรื่องนี้แหละเป็น found footage เรื่องแรกไปเช่ามาดูตอนเด็ก ชอบเลยเป็นหนังที่แนะนำให้ดูถ้าใครชอบ ถ้าใครชอบเป็นสายแบบ thriller เรื่องนี้ไม่ได้น่ากลัวครับผมว่ามันไม่น่ากลัวผมให้มันเป็น thriller แล้วกัน thriller ระทึกขวัญ แล้วเน้นบิวอึดอัดกดดัน อยู่ในตึก one location ด้วย ถูกโลกมากชอบหนัง one location แนะนำให้ดูครับ REC REC คือถ้าจะดูก็มีให้ดูฟรีใน YouTube นะพิมพ์ไป REC ภาคไทยขึ้นแน่นอน มาที่หนังไทยบ้างเป็นหนังที่ผมชอบหนังไทยเรื่องนึงที่ผมชอบมากในปีที่แล้วก็คือ Flat Girl ชั้นห่างระหว่างเราเรื่องย่อก็คือแอนกับเจนเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนแบบเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะคือแอนจะน่าจะม.6 มั้งแอนม.6 แล้วเจนม.5 อะไรเงี้ยประมาณนั้น ซึ่งทั้งสองคนอ่ะ โตมาในแฟลตตำรวจ โตมาด้วยกันเลย เป็นเพื่อนเล่นกันโตมาในแฟลตตำรวจด้วยกันตอนเย็นเลิกเรียนก็ไปตีแบดกันแบบเป็นเพื่อนกัน แล้วทีเนี้ย คือบ้านเจนอะรวยบ้านน้องเจนรวยแต่บ้านพี่แอนจนพ่อก็ตายที่อยู่ในแฟลตตำรวจนั่นก็คือเขาให้อยู่ฟรีนะ เขาน่าจะอะไรสักอย่างเห็นแก่พ่อเขามั้งที่ตายในหน้าที่อ่ะก็เลยให้ครอบครัวนี้อยู่แต่อยู่ไปได้แค่ไม่นาน เขาจะไล่ออก ซึ่งทั้งเรื่องมันจะเล่นประเด็นนี้อยู่ก็คือ บ้านเจนอ่ะคอยช่วยแอนอยู่ เพราะบ้านเจนมันรวยไง ไอ้ที่แฟลตตำรวจที่อยู่อ่ะที่แอนได้อยู่อ่ะก็คือบ้านเจนน่าจะไปช่วยคุยให้ด้วยในระดับหนึ่ง เขาเลยให้อยู่ ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นหนังดราม่าสไตล์ coming of age ก็คือการเติบโตของตัวละครอ่ะ ถ้าใครนี่ก็ส่วนตัวก็ชอบดูแบบสไตล์ coming of age อยู่นะ ก็คือตอนหนังฉายอ่ะคนไม่ค่อยชอบเพราะว่าเขาจะมองว่าเป็นหนัง สาววาย เป็นหนังขายวายขายเป็นคู่จิ้นอ่ะผู้หญิงอ่ะเขาไปโฟกัสจุดนั้นซะเยอะซึ่งหนังอ่ะไอจุดเนี้ยมันคือแค่ เสี้ยวเดียวเว้ยเดี๋ยวจะมาบอกให้คือส่วนตัวชอบเรื่องนี้มากแต่ไม่ค่อยมีคนไปดู ก็คือไอจุดสาววายเนี่ย มันแค่นิดเดียว มันคือแค่ ความสับสนของวัยรุ่น แค่ช่วงแรกแค่นั้นเลยซึ่งหนังจริงๆอ่ะ โฟกัสหลักจริงๆมันคือ ปัญหาที่มันเข้ามาระหว่างอันนี้คือตรงกลางนี่คือแอน แอนกับเจนแล้วกันนะ ตรงกลางนี่คือแอนกับเจนสองคนแล้วปัญหามันจะเข้ามารุมเร้าสองคนนี้เว้ยซึ่งมันเป็นหนังดราม่าชีวิต ซึ่งปัญหาจะมาที่เจนกับแอน เจนถึงบ้านจะรวยแต่ครอบครัวไม่ได้อบอุ่น ส่วนแอน บ้านคือน่าเวทนา แม่บ้านจนอยู่แล้วแม่ก็ยังจะไปเล่นเล่นไพ่เล่นแชร์อีก นั่นแหละคือเป็นหนังดีที่แนะนำให้ดูนะปีที่แล้วคือไม่ค่อยมีคนไปดูเป็นหนังไทยที่ชอบ และดันเจ๊ง น่าเสียดายมากซึ่งเป็นหนัง coming of age บ้านเราก็ไม่ค่อยดูสไตล์นั้นเนาะไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นหนังอีกเรื่องที่ตอนนี้มีใน Netflix แนะนำให้ดู Flat Girl ครับชั้นห่างระหว่างเราถ้าคุณไปดูคุณอาจจะชอบก็ได้ ลองตัดเรื่องสาววายไปก่อนเรื่องประเด็นวายทั้งหลายตัดทิ้งไปแล้วก็มองที่โฟกัสของหนังคือ เรื่องดราม่าครอบครัวชีวิตอะเรื่องปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเจนกับแอนอะ ลองไปดูครับผมแนะนำ Flat Girl ชั้นห่างระหว่างเราเรื่องต่อไปเป็นหนังฮ่องกง เป็นหนังของโจซิงฉือที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ นี่ คนอยากใหญ่ My Hero เรื่องนี้เป็นหนังของโจซิงฉือที่ผมชอบมากที่สุด ซึ่ง ตอนแรกมันเป็นหนังสไตล์โจซิงฉือเลยตลก เป็นหนังสไตล์โจซิงฉือเลยคือเรื่องย่อคือไอ้โจซิงฉือไอ้โจซิงซิงเนี่ยในเรื่องชื่อโจซิงซิงนะ มันอยากเป็นเจ้าพ่อมันเบียวอยากเป็นเจ้าพ่อมาเฟียและทีนี้ วันหนึ่งมันมีแก๊งฝั่งตรงข้าม มาลอบยิงฝั่ง เจ้าพ่อฝั่งคนดีแล้วกันฝั่งแก๊งมาเฟียตัวร้ายมายิงฝั่งคนดีแล้วทีนี้ ไอ้ซิงมันไปช่วยไว้แล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นที่มันไปช่วยไว้เป็นที่ร้านมันก็โดนไอ้แก๊งมาเฟียตัวร้ายอะ ไล่กระทืบไล่ปิดร้านไอ้ซิงก็เลยโดนไล่ออกแล้วก็ ไอ้ซิงไปสมัครอยู่ไอ้แก๊งที่มันช่วยแหละเจ้าพ่อที่มันช่วยไว้ก็คือตอนที่มันช่วยไว้เสร็จปุ๊บเจ้าพ่อมันแค่นำบัตรมาก็แบบ มีอะไรบอกนะเดี๋ยวอัวช่วยหรือเอง อย่างนี้ แมว อย่างนี้แล้วก็พอมันไปสมัครปุ๊บมันก็จะไปอยู่กับทีมกับรุ่นพี่มันอีกสองคน ระหว่างทางที่มันทำงานก็คือจะมีเนี่ยมันจะมีระหว่างทำงานไปเรื่อยงาน1งาน2งาน3เนี่ยมันก็จะมีปมดราม่าที่เข้ามาเรื่อยๆ คือปมดราม่าจริงๆจะมาช่วงกลางๆค่อนท้ายแหละ จะมีช่วงหนึ่งที่ ขอ spoil นิดนึงแล้วกัน ช่วงที่ไอซิงมันไปเมืองไทยไม่มีถ่ายที่ไทยด้วยเรื่องนี้ที่แก๊ง3คนเนี่ยมาที่เมืองไทยมาดิวงานแล้วทีนี้ระหว่างดิวอ่ะก็คือ คนที่มันมาดิวงานด้วยที่ไทยอ่ะโดนลอบยิงตายแก๊งนี้ก็เลยโดนจับไป ไอ้3คนนี้โดนจับไปปุ๊บจับไปปุ๊บคนที่จับไปเนี่ยเป็นมาเฟีย มาเฟียที่ไทยเนี่ยแหละจำ แต่ไม่รู้ชื่อในเรื่องก็ชื่อนายพลบัญชา โดนนายพลบัญชาจับไป แล้วทีนี้ไอ้ซิงมันก็เลยเอ้ยปล่อยเพื่อนกูเถอะเดี๋ยวกูอยู่ที่ไทยเองเดี๋ยวกูเป็นตัวประกันให้ เนี่ยนั่นแหละหลังดราม่ามาเริ่มจากตรงนั้นเริ่มหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มเป็นดราม่าแล้วช่วงก่อนหน้านั้นประมาณครึ่งชั่วโมงมันก็จะเป็นหนังตลกหนังสไตล์โจซิงฉือเลย หนังเรื่องนี้ผมชอบที่สุดแหละของโจซิงฉือ แนะนำให้ดูใครที่ไม่เคยดูหนังฮ่องกงแบบยุคนี้แล้วเอ้ยไม่เคยดูหนังฮ่องกงแต่ผมโตกับหนังโจซิงฉือนะ ป้าชอบเปิดให้ดู ต่อไปก็คือยังอยู่กับหนังฮ่องกงเหมือนเดิมหนังอันนี้น่าจะหนัง ไต้หวันมั้งหนังจีนเพราะนักแสดงเป็นคนไต้หวันถ้าหนังฮ่องกงแหละ คือนี่ รักเรากัลปาวสานเจโช นี่เจโชนี่ให้ดูเสื้อ เสื้อเจโช เรื่องย่อก็คือ ไอเด็กหนุ่มคนหนึ่งมันย้ายมาในโรงเรียนดนตรีมาปีสุดท้ายแล้วมันชื่อโจเจียหลุน มันชื่อเจโชใช้ชื่อตัวเองเป็นเอกเปียโนและทีนี้มันไปเจอเปียโนเก่าอยู่วันหนึ่งอยู่ที่ตึกเก่าเลยทีนี้เวลาเล่นอ่ะ ตอนที่มันเล่นวันแรกปั๊บมันจะเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนั้นอ่ะมันจะทำตัวลึกลับลึกลับหน่อยเว้ยคือวันนี้มาเรียนทำไมนะคะเรียนวันนี้ไม่เจออีกวันหนึ่งเจอเอ้าแล้วทำไมวันนี้ที่เวลาเข้าแถวหน้าเสาธงทำไมเราไม่เจอมาเจออีกทีตอนกินข้าวอะไรเงี้ยผู้หญิงมันจะมาแบบมาหายหายอ่ะ แล้วผู้หญิงก็เรียนเอกเปียโนเหมือนกันซึ่งหนังเรื่องเนี้ย ดูครั้งแรกอ่ะไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจตอนจบ ตอนนั้นเนี่ยก็เด็กด้วยแหละประมาณม.1 มั้ง ประมาณป.6 ดูเรื่องนี้ประมาณป.6 ไอ้ดูไอ้แผ่นนี่แหละซื้อมา แล้วทีเนี้ยรอบแรกดูไม่เข้าใจเลยต้องดูวนหลายรอบก็ดูอ๋อ ช่วงท้ายมันติดแฟนตาซีช่วงท้ายเราต้องมองเป็นหนังแฟนตาซีในช่วงท้ายนะ ซึ่ง ส่วนตัวชอบแล้วเป็นหนัง มันจบไม่เจ็บ <laughs> ส่วนตัวอยากให้มันจบแบบดราม่ากว่านี้ ถ้าใครชอบดนตรีถ้าใครชอบเปียโนก็คือแนะนำหนังเรื่องนี้เป็นหนังโรแมนติกนะโรแมนติกติดถ้าดูภาคไทยมันจะติด comedy ด้วย จริงๆมีรีเมคหลายเวอร์ชันแล้วมีเวอร์ชันเกาหลีด้วยนี่ล่าสุดที่เขาทำเมื่อปีที่แล้วเห็นมีเวอร์ชันเกาหลีอยู่แต่ยังไม่ได้ดูนะ แนะนำให้ดูรักเรากัลปาวสานเจโชไปหาดูเองนะไม่รู้ดูในไหนเรามีแผ่น เช่าได้ เรื่องต่อมาเป็นหนังไทยอีกเรื่องนึงเมื่อปีที่แล้วก็เป็นหนังไทยที่ไม่ค่อยมีคนดูเหมือนกันก็คือสวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันจันทร์ หนังเรื่องนี้ไปดูเพราะอะไรหนังเรื่องนี้ไปดูเพราะมีเบลวลิศลาเอาปากกามาวง ซึ่งช่วงตอนแรกที่ไปดูเข้าโรงไปก็คือเห็นตัวอย่างแล้วอ๋อมันเป็นหนังติดลูป เป็นหนังติดลูปธรรมดาเหมือนหนังเรื่องจำชื่อไม่ได้ที่มันเป็นนักข่าวแล้วใช้ชีวิตวนๆไปเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ยเห็นตัวอย่างมันก็น่าดูอยู่นะก็น่าสนใจดีเป็นหนังติดลูปใช้ชีวิตวนไปเรื่อยๆแบบวันเดิมซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาแล้วทีเนี้ยมันดันหลุดออกจากลูปเว้ย แล้วปกติหนังติดลูปปกติถ้ามันหลุดออกจากลูปอ่ะก็คือจบ เนี่ยเราพูดเนี่ยพูดวันเดิมซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมามา5วันแล้วถ้าอีกวันหนึ่งหลุดออกจากลูปก็คือหนังมันจะจบแต่เรื่องนี้ไม่ หนังเรื่องนี้ก็คือผลกระทบจากที่เราใช้ชีวิตประจำวันอ่ะ ผลกระทบของมันก็คือตอนที่มันหลุดออกจากลูปอ่ะไอ สิ่งที่มันทำในวนลูปอ่ะคือมันใช้ชีวิตได้สุดยอดมากที่มันอยู่ในลูปก็คือเป็นคนใช้ชีวิตเสเพอะ <laughs> พอมันอยู่ในลูปปุ๊บอ้าวติดลูปนี่เราก็ทำอะไรก็ได้ แม่งสุดตีนมากใช้ชีวิตได้สุดตีนมากแค่นี้แล้วทีเนี้ยไอ้ผลกระทบที่มันทำอ่ะมันยังส่งผลต่อตอนที่มันหลุดออกมาจากลูปด้วยเนี่ยอะไรที่มันทำเหี้ยๆไว้เนี่ยตอนที่มันติดลูปอ่ะมันส่งผลต่อชีวิตประจำวันมันด้วย ซึ่งแนะนำให้ดูว่าเป็นหนังดีเป็นหนังดีมากๆเรื่องนึงที่อยากแนะนำให้ดู ถึงมันจะแบบตอนจบ มันเป็นหนังติดลูปก็จริงแต่มันยังมีซับช่องที่มันเป็น rom-com อยู่อ่ะ มันก็แล้วแต่คนชอบบางผมก็ไม่ชอบบางมุกตลกเหมือนกันแต่ชอบไอเดียมัน กระแทกหน้าดีชอบ big idea มัน big idea มันกระแทกหน้าดีแล้วแหละเป็นหนังดีที่แนะนำให้ดูสวัสดีวันจันทร์ เป็นหนังที่ไอเดียโคตรแรงไอเดียโคตรดีซึ่งอยากให้คนไทยดูเรื่องนี้หนังฉายปีที่แล้วเจ๊งเหมือนกัน พอๆกับ Fat Girl แต่เป็นหนังดีมากส่วนตัวก็อยากดูอีกรอบอยู่เหมือนกันเห็นเข้า Netflix แล้วเดี๋ยวไปหาดูเหมือนกัน เรื่องสุดท้ายแล้วที่อยากแนะนำให้ดูก็คือ Late Night with the Devil คืนนี้ผีมาคุยก็คือเรื่องย่อก็คือ รายการหนึ่งมันเป็นรายการเหมือนรายการตีสิบบ้านเรารู้จักรายการตีสิบไหมรู้จักรายการตีสิบไหมถ้าไม่รู้จักรายการตีสิบนี่คือคุณยังเด็ก คือเรื่องมันเกี่ยวกับ พิธีกรชื่อแจ็คเดลรอยกับรายการของเขาเนี่ยมันเป็นรายการที่อู้ฟู่มากเป็นรายการที่ดังมาก feel รายการโหนกระแสว่าเนี่ยแต่รายการมันจะไปออกแนวเหมือนตีสิบมากกว่าเป็นการพูดคุย talk คุยเหมือนกันไม่ได้ทำกับประเด็นดราม่าทำเกี่ยวกับวงการบันเทิงอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยช่วงหนึ่งช่วงในหนังเนี่ยรายการมัน drop รายการมันเรตติ้งตกมันก็เลย จัดเทปพิเศษในวันฮาโลวีนก็คือเอาร่างทรงมาเอาคนที่ คิดว่าโดนผีเข้าสื่อสารกับผีได้มาคุยในรายการและทีเนี้ยเหตุการณ์วายป่วงมันเลยเกิดขึ้นซึ่งชอบมากเรื่องนี้เหมือนเรานั่งดูรายการจริงๆอ่ะแล้วคือเราได้เห็นตั้งแต่ตอนรายการเปิด ยันพักโฆษณามันก็จะถ่ายไว้ แต่จะเป็น feel ขาวดำมันจะถ่ายไว้ให้ดูว่าเบื้องหลังโฆษณามันทำอะไรบ้างแล้วทีเนี้ยแม่งเตลิด สุดท้ายหนังแม่งเตลิดมากซึ่ง ถ้าเรามองด้าน CG มันจะบอกก่อนว่าช่วงที่มันเตลิด CG มันไม่สมจริงเว้ยเออแต่มันจะมีช่วงที่ใช้ practical effect ซึ่งช่วงนั้นผมชอบมาก ซึ่ง CG มันถึงมันจะดูลอย แต่แม่งดูได้สนุก เออเรามองข้ามได้เว้ย ซึ่งหนังถ้ามันบทดีอย่างอื่นดีอะ CG เราสามารถมองข้ามได้ ซึ่งผมไม่อยาก spoil มากหนังเรื่องนี้แนะนำให้ดู Late Night with the Devil คืนนี้ผีมาคุย ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Hypeหนังด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีคนกดไลค์ถึง 5 คนหรือยอดวิวถึง 30 วิว ก็จะมี EP 2 นะครับ แบบแนะนำ10หนังที่ผมชอบ EP 2 ซึ่งอยากให้คุณดู ไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับว้ายเลย